วิ่ง ฮ่า โอ้ยไม่นะ ไอ้มนุษย์นี่ ใช่ ต่อชื่อมนุษย์ เอาละพวกจัดการมันซะ แล้วฉันจะเอง ว้า ไอ้สครีนจัดการมันเร็ว โอ้ย ยำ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 โอ้ยยำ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 เฮ้ยนี่แน่
อ้าว ไก่แซ่บกินไหม
กินบ้านดีกว่า
กินบ้าน
กินบ้านมากินบ้านมันเล่นเกมไหมกินบ้าน
อ้าว
เล่นเกมอยู่
ซื้อมาให้
กินบ้านอะไร
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ยังไม่ไปใช่ไหม ฟ้าสคิด โอเค โอเค มนุษย์ตายไปแล้วดูสิ
มีอะไรกิน
สกีดก็ตาย
เยอะ
ไม่ โอ้ย
แพงไหม
เอาละ
แพงไหม
จัดการมันโอ้ยอย่าต่อยมันดิ โอ้ย
เขาไม่ขาย
ตลก
เอาอย่างข้าวธรรมดาอย่างเป็นผักข้าวมันไก่ไข่ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ข้าวมันไก่แล้ว40
ใช่ไหม
ไม่แต่ปริมาณ
นิดเดียว
ปริมาณไม่อิ่ม
ยาพิษ
กะเพราอะไรพวกนี้ขายยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้นั้น ฉีกเข้าไปแล้วนะ
จานเหมือนจาน
แค่ขี้ยา
เหมือนจานร้านลาบน้อยๆ
จิ้ว
ใช่ใช่
จานอาหารแบบร้านลาบเลย
ไม่เอานะ
แล้วแต่เรา ซื้อก็40
แล้วโรงอาหารมอยมีเหรอ
เฮ้ย
เออถ้าคุณน้าน่ากินให้มาในโรงอาหารมอยเลย
ก็เลยบางทีมันร้อนมาก
โอ้
ไม่ใช่ห้องแอร์
เฮ้ยพวกเราจะตายไปเลยหนึ่งคนค่าใคร มันจะไม่สามารถไปต่อได้ โอ้โอ้โอ้
ว่าโรงอาหารมอยน่าจะถูก
เลือกกลับล่าง
ใช่
เลือกกับล่างแล้วฮ่า
สอนเนี่ย
โอ้ยซิกดูสลายยาพิษไปแล้ว
น้ำส้มไหม
ไม่
อะไรวะซื้อมาอะไรมาก็ไม่กิน
ไป
เฮ้ย
ฉันซื้อทั้งไก่แซ่บให้พี่ฟีฟ่ากินเลย
แล้วไอ้พึ่งนายอะไรมากิน
ไม่น้องก็จะกิน
เดี๋ยว
ก็
ไม่
ซื้อซูชิ
แม่ครับน้องก็จะกินวนน้องก็ขอเล่นเกมก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
แบ่งกันกินนะกินด้วยกันนั่นแหละ
ว้า โอ้ย ว้า โอ้ยสงชัยปืนดีหน่อยผมขอโทษ ว้า
แม่งคุยกันไฟฟ้าก็เป็นชั่วโมงกว่าเนาะ
โอ้ย
แม่งหน้ายาวฝ่าเที่ยง
เคยคุยกับใคร
แล้วพาพูด
คุยกับหัวหน้าเลย
โอ้ย
อืม
จัดการมาดิ
พอ
แล้วเขาพูดอะไรบ้าง
ฉันตายแล้ว
คุย
แอะ
เขาสอนไม่ได้สอนหรอกเขาก็บอก
เอ้ย
อืม
กล่าวมอง
เฮ้ย
ถามอะไร มุมมอง
นั้น
ไฟฟ้ามองไฟฟ้าเป็นยังไง
ได้ จัดการเลย
สัมภาษณ์งานเหรอ
แต่มาสัมภาษณ์
ถ้างั้นรับผมเลยนะผมฝึกเสร็จรับเลยนะ
เขาบอกว่าสอบเนี่ยเขาแนะนำวิธีสอบเยอะ
โอ้แขนมันขาดแล้ว
อืม
เอาล่ะ
ต้องสอบโทอีกให้ผ่านไม่ต้องผ่านกพด้วย
เบาเสียง
ฉัน
สอบ
เวลา
สอบนี่ผ่าน
สอบโทอีกด้วยเหรอ
ฉันเผาระเบิดนี่
เอาทุกวันนี้เอาภาษาอังกฤษหมดแล้ว
พวกนายทำร้ายเพื่อนฉันจะต้องตายฮึบ
กพยังเอาเลย
เหรอ
เขา